สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในช่วงท้ายปลายสัปดาห์นี้มาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับอีกหนึ่งโครงการดีๆของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่าอาชีวะอาสานั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะสร้างความสุขแล้วก็เป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการให้บริการการตรวจนะคะยานพาหนะในการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนค่ะแต่ว่ารายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านเลขาธิการกันนะคะช่วงนี้นะคะไปพบกับอีกหนึ่งมาตรการสำคัญจากบริษัทขนส่งจำกัดในการรองรับการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันก่อนนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อกับรายการสักครู่ค่ะ
สำหรับในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยนะครับทางบขส.เนี่ยนะครับก็ได้มีการเตรียมการรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชน ที่จะไปยังสถานที่ต่างๆนะครับการเตรียมความพร้อมในสถานีเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการประสานกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับเจ้าที่รักษาความปลอดภัยในส่วนของบขส.เองนะครับออกตรวจตาดูแลให้ปราศจากการทำงานของผู้มิจฉาชีพมีการตรวจสอบนะครับอุปกรณ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อการสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับสำหรับเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยนะครับอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะครับถ้านึกถึงการบริการ นะครับต้องการเดินทางด้วยรถสาธารณะนะครับทางบขส.เนี่ยเราพร้อมในเรื่องของการเดินทาง นะทั้งไปทั้งกลับให้กับท่านผู้โดยสารทุกท่านอยู่แล้วนะครับขอให้มีความสุขทุกๆคนครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อย จะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้า
สีเลนะ นิพพุติงยันติตัสมา
อยู่ดีมีสุข สังคม ประเทศชาติสงบ
สีลังวิโส
ร่มเย็น
เย
ดูยังกดกระจีแล้วได้ทอง
ก็จี หยุดก่อนก็จี
นะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆ แค่โหลดแอปฮักก็จิแล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
ตอนน้ำมันครบ800 บาท ก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2557
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็น่าติดตามอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การที่คุณผู้ชมนั้นจะต้องเตรียมตัวเดินทางกลับต่างจังหวัดด้วยรถยนต์ส่วนตัวค่ะ ดังนั้นนะคะ ในส่วนของโครงการดีๆ จากทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงได้มีการผุดโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นทุกปีเลยนะคะ ปีนี้ก็ใช้ชื่อว่าอาชีวะอาสา ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็รายละเอียดที่น่าสนใจกันกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยต้องยกให้น้องๆอาชีวะเป็นฮีโร่เลยนะคะ
อืม ใช่
เพราะว่าจะได้มีโอกาสทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
อืม
ก่อนอื่นคงจะต้องให้ทางด้านของท่านเลขาได้ย้ำอีกสักครั้งค่ะว่าโครงการอาชีวะอาสาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรคะ
คือที่จริงแล้วพวกเราคนไทยทั้งหลายโดยเฉพาะคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยรู้จักโครงการนี้ดีนะครับเพราะเราทำเรื่องนี้มาประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
7-8 ปีแล้ว
ค่ะ
ที่ให้เด็กอาชีวะได้ออกมาใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะครับโดยเราจะนำนักศึกษาที่เขาเรียนกันอยู่โดยเฉพาะสาขาช่างยนต์ช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับได้ออกมาใช้ความรู้ในเหตุการณ์จริงๆเลยเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กเรียนในห้องเรียน ก็ไม่รู้ว่าเวลารถเกิดปัญหา อะไรบ้างและแก้ยังไงเพราะฉะนั้นมา
ค่ะ อาจจะไม่เห็นภาพนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมาพื้นที่จริงเลยจะได้รู้ว่าเอารถเสียเป็นยังไงรถสตาร์ทไม่ติดเป็นยังไงแล้วก็ได้แก้ปัญหาจริงๆตรงนี้คือเด็กอาชีวะได้ประโยชน์แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเด็กอาชีวะที่ออกมาเนี่ยเขาได้บำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถให้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็ประทับใจชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีความสุขไปด้วย
ค่ะ
นั้นทุกฝ่ายได้ประโยชน์ในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะนะคะซึ่งก็ดำเนินโครงการไม่ใช่ปีนี้เป็นปีแรกนะแต่ว่าเราทำมาหลายปีแล้วด้วย
ปีนี้ปีที่8แล้วครับ
ปีที่8แล้วนะคะแต่ละปีมันมีพัฒนาการของโครงการนะคะซึ่งเห็นบอกว่าพี่น้องประชาชนถูกใจมากชอบใจมาก
ครับ ครับ ใช่ ใช่เรา ก็มีวิวัฒนาการอย่างที่ว่าจริงๆนะครับอย่างช่วงปีแรกๆแล้วก็ซ่อมรถยนต์ซ่อมมอเตอร์ไซค์ธรรมดาแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงปีนี้ล่าสุดเนี่ยเรามีบริการเพิ่มเติมเยอะมากนะครับพอ
ค่ะ
นึกภาพว่าพอเข้าไปถึงจุดนี่นะครับเข้าไปถึงศูนย์ลงทะเบียนรับบริการลงทะเบียนรับบริการปั๊บรถที่ ต้องปรับปรุงซ่อมแซมก็แผนกรับรถรับไปดูแล
อืม
พร้อมกันนั้นคนขับผู้โดยสารมีแผนกรับคนมาด้วย <laughs> รับคนเข้ามาดูแลมีบริการอาหารว่างเครื่องดื่มบางจุดมีบริการนวดผ่อนคลายด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
นั้นดูแลทั้งรถทั้งคนเลยครับนี่คือ
ค่ะ
บริการล่าสุดที่เราจัดให้มีในปีนี้นะครับ
จะว่าไปเนี่ยนะคะครบถ้วนกระบวนความเหมือนอย่างศูนย์ให้บริการรถยนต์ตามศูนย์โชว์รูมต่างๆซะด้วยซ้ำแต่ว่านี่ให้บริการคนด้วยก็คือเพิ่มเรื่องของการนวดเลย
ใช่แล้ว บริการถึงที่บริการถึงที่เลยครับใช่
ถึงที่ด้วยนะคะ
ใช่
ในส่วนของจำนวนจุดแต่ละจุดค่ะท่านทั่วประเทศท่านเลขาสักกี่จุดคะ
ทั่วประเทศ 250จุดแล้วก็ 250จุดนี้เป็นจุดที่ก็
250 จุด
ทุกๆปีก็เป็นจุดเดิมๆเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เส้นทางก็พอจะทราบอยู่นะก็250จุดอยู่ที่ไหนบ้างซึ่งเราจะมีทั้งถนนสายหลักสายรองทุกจังหวัด
อ๋อ ค่ะ
แทบจะทุกอำเภอนะครับมีกระจายอยู่ทั่วไปเลยนะครับ
ค่ะ ทั่วประเทศเลย
ทั่วเลยนะ
ถ้านับจำนวนคร่าวๆของน้องๆอาชีวะที่จะต้องลงไปทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมทุกๆปีใหม่ดีนะคะประมาณสักกี่คนคะปีนี้
ก็เกือบ 30,000 เกือบ 30,000
30,000 คนอันนี้มีทั้งหญิงแล้วก็ชาย
เกือบ 30,000 ทั้งหญิงทั้งชายนะครับเพราะเราจะดึงเด็กมาหลายสาขานะครับนอกจากสาขาช่างยนต์แล้วไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สาขาอาหารบริการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พาณิชย์บัญชีออกมาหมดเลยนะครับเพราะทุกคนได้มาเรียนรู้ในของจริงนะครับเด็กสาขาอาหารก็มาบริการอาหารเครื่องดื่มสาขาท่องเที่ยวบางทีเขามาช่วยเรื่องนวดเรื่องสปาสาขา
โอ้โฮ ค่ะ
บัญชีธุรกิจก็รับเรื่องลงทะเบียนส่วนสาขาช่างนี่เขาเต็มที่อยู่แล้ว
อืม อืมค่ะ
นะครับโดยที่ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราจะบริการตั้งแต่ 8:30 นจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
16 ชั่วโมงจะแบ่งเป็น2กะกะละ 8 ชั่วโมง
อ๋อ
ในแต่ละกะแต่ละช่วงเราจะมีอาจารย์อยู่2ท่าน
ค่ะ
แล้วมีนักศึกษาอย่างน้อย4คน
อืม
ที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็บริการตลอดเลย
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยปรากฏว่าเขาอยู่24 ชั่วโมง
<chuckles> มันติดใจ <chuckles>
ใช่แล้วก็คือถึงเที่ยงคืนแล้วเนี่ยครับเขาก็นอนที่นั่นกันเลยเพราะถ้าหากว่า
ค่ะ อ๋อ
รถประสบปัญหาช่วงตีหนึ่งตีสองเรียกได้
โอ้โฮค่ะนะคะ
นะครับ
คร่าวๆเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 30,000 คนนะคะกว่า
ครับ
250 จุดทั่วประเทศด้วยกันเรามีวิธีการคัดเลือกน้องๆที่มาจากสาขาวิชาต่างๆของอาชีวะอย่างไรคะท่าน
หลักแรกคือมีใจ
ต้องมีจิตอาสาก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่แล้วครับ คือถามเลยสมัครใจเป็นยังไงบ้างใครคือเด็กทุกคนเนี่ยเขาก็มีศักยภาพในเชิงฝีมือเชิงช่างของอยู่แล้วแต่ว่าใครมีใจช่วงนี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งผมคิดว่าเราต้องให้กำลังใจทั้งเด็กทั้งครูนะครับเนื่องจากว่าที่จริงแล้วในช่วงปีใหม่เนี่ยทุกคนก็อยากกลับบ้านไปเยี่ยมญาติอยู่กับพ่อกับแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทั้งอาจารย์ทั้งเด็กเนี่ยเขาเสียสละมากเขามาช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือคนเดินทางมาอยู่ที่ข้างถนน
ค่ะ อืม
เพื่อจะช่วยคนอื่นตรงนี้ผมคิดว่าพวกเราต้องชื่นชมน้องๆชื่นชมครูอาจารย์
ค่ะนะคะโดยอันดับแรกเลยก็คือจิตอาสาก่อนเลยนะคะเป็นสิ่งสำคัญคือทุกคนเนี่ยเขามีศักยภาพอยู่แล้วแหละแต่เหลือที่ว่าเอ๊ะใครเนี่ยที่อยากจะมา
นะครับ ใช่
ทำประโยชน์หรือว่าลองลงสนามฝึกฝีมือตัวเองดูซินะคะในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าทำสิ่งดีๆให้กับสังคมแล้วก็คนในชุมชนนะคะทีนี้ค่ะเราเองได้มีการร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆอย่างไรคะท่านเลขา
ใช่ ก็มีทั้งภาคเอกชนและก็ราชการ
ค่ะ
นะครับเอกชนก็มาช่วยเยอะมากและท่านก็ช่วยประจำทุกปีนะครับเช่นถ้าเป็นรถยนต์ก็จะสู่โตโยต้าฮอนด้ามาสด้านะครับท่านก็มาประจำส่วนมอเตอร์ไซค์ก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
AP Honda จะมาเป็นหลักมี Yamaha Suzuki Kawasaki ท่านก็มาท่านก็จะมาช่วย2ส่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกก็คือ ก่อนที่เด็กจะออกมาท่านไปให้อบรมให้ความรู้เพิ่มเติม
เอาข้อมูลทักษะต่างๆก่อนที่เป็นประโยชน์นะคะอ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ไปซ้อมก่อนที่จะออกมาพื้นที่เนี่ยไปติวเข้มว่าถ้ารถยนต์แบบนี้มอเตอร์ไซค์แบบนี้ปัญหาที่จะเจอในกรณีช่วงเดินทางมีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ก็ไปติวเข้มก่อน
ค่ะ
พร้อมกันนั้น แต่ละบริษัทท่านก็ช่วยเรื่องอุปกรณ์
ค่ะ
ให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันหล่อลื่นบางทีก็ให้ ชุดเสื้อผ้า ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวนั่นคือเอกชน
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นภาคราชการนะครับที่เราทำงานใกล้ชิดก็ ทางฝ่ายมหาดไทยแน่นอนนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะคอยติดต่อสื่อสารบริการทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางกรมการขนส่งกระทรวงคมนาคม
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะปีนี้รัฐมนตรีสองท่านเชื่อมกันสนิทมากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
สองท่านนี้สนิทกันมากแล้วก็บอกว่าต้องสนับสนุนโครงการนี้เต็มที่ก็เป็นโอกาสของเด็กอาชีวะที่จะได้ออกมา
ค่ะ ค่ะ นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนก็จะทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะแล้วก็มีหลายภาคส่วนมาช่วยด้วยอย่างเช่นภาคเอกชนเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนบอกถ้าจะให้น้องๆอาชีวะดูหลายคนก็อาจจะมีความกังวลว่าจะเชื่อมั่นได้ไหมนะคะซ่อมแล้วรถจะ ปัญหาจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะจะซ่อมได้จริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คลายความกังวลไปได้เลย
แล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีอันไหนที่แก้ปัญหาไม่ได้
นี่ค่ะ
นะครับ อย่างปีใหม่ปีที่แล้วเรารับรถเข้ามาประมาณ 36,000 กว่าคัน
ค่ะ
ช่วงปีใหม่ปีที่แล้ว 36,000 กว่าคันเนี่ยก็แก้ปัญหาได้หมด
อืมทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะคะ
<laughs> รับประกัน ใช่
รถทุกประเภทเลย
คือกลุ่มใหญ่ที่สุดจะเป็นมอเตอร์ไซค์ประมาณ 51% อย่าง
มอเตอร์ไซค์อ๋อ
ปีที่แล้วเนี่ย 36,000 คันเป็นมอเตอร์ไซค์ 19,000 คัน
โอ
แล้วก็เป็น
้ค่ะ
สี่ล้อที่เป็นกระบะประมาณ 22,000
ค่ะ
แล้วก็เป็น กระบะ 8,600 นะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
รถเก๋งประมาณ 7,900 นะครับก็ทั้งหมดแก้ปัญหาได้หมดนะครับแล้วก็เพราะที่จริงแล้วปัญหาที่พบเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราพอจะรู้อยู่แล้ว
อืม
นะครับว่าช่วงเดินทางทั้งหลายเนี่ยอย่างจุดถ้าเป็นเส้นหลักๆนะครับถ้าช่วงขึ้นเนินขึ้นเขา
ค่ะ
เจอปัญหาแน่เรื่องเบรกเรื่องคลัตช์เรื่องน้ำมันหล่อเย็นนะครับ
อืมค่ะ
เรื่องของระบบหล่อลื่นสายพานซึ่งจุดที่รับอยู่แถวนั้นก็ทราบอยู่แล้วทุกปีเจอแน่นอนหรือพอเริ่มมืดปั๊บก็จะเจอ
ค่ะ
เปิดไฟไม่ติด
อ
<laughs> ระบบไฟส่องสว่างเพราะบางท่านที่จริงแล้วถ้าท่านเช็คหน่อยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาปรากฏว่า
ืม ค่ะ
ขับไปเรื่อยๆพอถึงมืดปั๊บเปิดไฟอ้าวไฟไม่ติด
ค่ะ
เราก็มีบริการเปลี่ยน
อ๋อ
แล้วที่สำคัญทุกอย่างฟรีหมด
โอ้โฮ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้แหละที่ว่าก็อยากจะย้ำให้พี่น้องประชาชนไปใช้บริการกันเยอะๆเลย
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะมีปัญหาเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นั่งก็แล้วแต่
ใช่ ครับ
การเข้าไปให้รับการบริการเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ไม่มีเลยนะครับคือปกติแล้วถ้าหากว่าเป็นเรื่องพื้นฐานทั้งหลายเรื่อง
ค่ะ
น้ำมันเครื่อง เช็คลมหัวเทียน
ค่ะ
ไฟทั้งหลายเนี่ยก็ฟรีอยู่แล้วยกเว้นถ้าหากว่า
ค่ะ
อาการหนักมากๆซึ่งเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เช่น
อืม
ประเภทเพลาหักนะครับหรือว่าก้านสูบชำรุด
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแหวนสูบมีปัญหาหรือว่าหม้อน้ำพังไปเลย
ถ้ามันไม่รุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ คือประเภทรับรองว่าถ้าไม่รุนแรงมาก เดินหน้าต่อได้เลยแล้วที่จริงที่เราตั้งใจไว้ก็คือว่าที่จริงทุกท่านที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่ต้องรอให้รถมีปัญหา
ค่ะ
แวะเช็คซะก่อนเลย
อา
แวะเช็คได้ทุกจุดเลยนะครับเราจะมีเช็คทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องลมเรื่องน้ำเรื่องความพร้อมของเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดินทางต่อแบบนี้จะดีกว่ารอให้เกิดมีปัญหาซะก่อน
อ๋อ ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าบางทีเราอุบัติเหตุนะคะ
ใช่
หรือว่าปัญหาต่างๆ มันก็อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราเองก็อาจจะไม่ได้คาดคิด บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะตรวจสภาพรถดีแล้วเครื่องยนต์กลไกอะไหล่ตัวถังต่างๆ
ใช่ใช่ อืม
แต่เอ๊ะ
ครับ
พอดีถ้าเกิดว่าไปกลางทางเข้าแล้วล่ะนะคะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
อืมครับ
แต่ว่าเวลาเราเจอจุดที่มีสัญลักษณ์นะคะของน้องอาชีวะอาสาอยู่ก็สามารถแวะไปใช้บริการได้
ใช่ อืม
แต่ทีนี้นะคะมันจะมีสัญลักษณ์อะไรที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนคะจะมีป้ายบอกทางยังไงคะท่านเลขา
ใช่ ครับ คือที่จริงก็อย่างที่เรียนคุณโอว่า
ค่ะ
จุดส่วนใหญ่จะเป็นจุดเดิมทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เพื่อให้สะดวกกับหลายท่านเนี่ยเราจะมีป้ายบอก
อื
ก่อนถึง
มค่ะ
ประมาณ500เมตรจะบอกไว้ป้ายหนึ่งก่อนถึง 100 เมตร
อ๋อ เผื่อจะได้มีเวลาชะลอหน่อยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วที่จริงก็จะเป็นจุดที่อยู่ร่วมกับหลายหน่วยงาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ด้วยกันแถวนั้นเลยครับ
ค่ะ
งั้นเพราะฉะนั้น ก็ ทุกคนจะรู้นะครับรู้จนมั่นใจแล้วยังไงเดี๋ยวว่าเจอแน่นะครับเราลองว่ามีปัญหาไม่ว่าตรงไหนก็เจอแล้วถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่เห็นป้ายติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางมหาดไทยหรือป้องกันเนี่ยเขาก็จะติดต่อมาทางอาชีวะเอง
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ เพราะเป็นทำงานเป็นเครือข่ายครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่ารายละเอียดที่น่าสนใจของโครงการนี้ยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านเลขากันต่อ ส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้า อยู่ดีมีสุข สังคม ประเทศชาติ สงบ ร่มเย็น
รู้ยังกดกระจีแล้วได้ทอง นะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆ แค่โหลดแอปฮักก็จิ แล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
เติมน้ำมันครบ800 บาท ก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2557
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านเลขาท่านดรชัยพฤกษ์นะคะกับประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจในโครงการอาชีวะอาสาค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทราบรายละเอียดละซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะที่อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนไปร่วมกันใช้บริการแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆเห็นท่านเลขาบอกว่าบางปีเนี่ยประชาชนจำจุดได้
อืม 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 ใช่ ครับ
กลับไปทุกปีเอาขนมไปฝากน้องๆด้วย
ใช่จริงครับเพราะว่าที่จริงแล้วคนที่ใช้เส้นทางก็เป็นคนเดิมๆซะส่วนใหญ่แล้วก็หลายท่านที่
<laughs> ค่ะ
ก็ประสบปัญหาแล้วน้องๆเขาก็ช่วยไว้เพราะพออีกปีหนึ่งไปเตรียมจากบ้านเลยเดี๋ยวแวะให้กำลังใจน้องหน่อยซื้อขนมซื้ออะไรไปพูดคุยนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสังคมไทย
ค่ะ โอ้ <chuckles> ค่ะ อืมค่ะ
นะครับนอกจากให้กำลังใจเด็กแล้วได้แสดงน้ำใจบางทีซื้ออุปกรณ์มาด้วยนะครับเอาซื้อน้ำมันเครื่องมาฝากด้วยนอกจากซื้อขนมให้เด็กแล้ว
โอ้โฮ นี่นะคะ
ตรงนี้เด็กเด็กได้กำลังใจมากแล้วเขาจะภูมิใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆ
ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของการให้บริการดีกว่านะคะเราเริ่มต้นโครงการนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะท่าน
นะครับ ครับ ปีนี้เราเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม
30 เลยเป็นวันไฮไลท์เลยในคนเดินทางกลับ
ใช่ครับวันเดินทางเลยนะครับ
วันเดินทางอะ
เราเริ่มตั้งแต่วันที่30ธันวาคมแล้วก็ ว่าไปเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายคือวันที่5 มกราคม
ค่ะ ค่ะ
7วันเต็มเริ่มตั้งแต่8:30ตอนเช้า
ค่ะ
จนถึง เที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไปครึ่งชั่วโมงแต่ก็อย่างที่เรียนคุณโอเมื่อกี้ว่าก็เด็กก็นอนที่นั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีปัญหาจะพูดคุยก็ได้ทั้งคืน
น้องๆอยู่ตลอด
นะครับ อยู่ตลอดทั้งครูทั้งเด็กอยู่ตลอดนะครับแล้วเขาก็ไปกางเต็นท์นอนกันแถวนั้นแหละครับ
นะคะ ค่ะนะคะ ค่ะนะคะท่านเลขามองว่าจากโครงการดังกล่าวนี้จะให้ประโยชน์อะไรกับน้องๆที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้คะ
ครับนะ เด็กได้ประโยชน์มากที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะการเรียนอาชีวะก็คือต้องเรียนแล้วทำงานเป็นการที่จะทำงานเป็นได้เนี่ยเราเรียนแค่ในห้องเรียนไม่พอ
อืม
ฝึกกับเครื่องจำลองยังไม่พอแล้วครับต้องไปเจอของจริง
ค่ะ ของจริงนี่มันอาจจะมีความแตกต่างหรือความซับซ้อนมากกว่าที่เราเรียนเนาะ
ไม่เหมือนเลยนะครับบางทีเคสง่ายๆแค่เรื่องหม้อน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรียนเรื่องหม้อน้ำในห้องเรียนใน shop ที่วิทยาลัยกลับไปเจอหม้อน้ำจริงในคนละเรื่องเลย
ไม่เหมือนกันค่ะ
ครับแค่ท่อน้ำแตกแค่สาย power น้ำมันรั่วอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือทุกอย่างไปเจอของจริงหมดเลยแล้วก็ได้แก้ปัญหาจริงแล้วก็เด็กได้วิเคราะห์แล้วได้อาจารย์เขาจะพาทำ
อืม ค่ะ
เด็กได้เรียนรู้ตรงนั้นด้วยและพร้อมกันนั้นเนี่ยหลายที่ก็ ผู้เดินทางก็ได้เรียนรู้ไปด้วยเลย
อืม
จะได้รู้ตรงนี้จะป้องกันยังไงจะแก้ปัญหาด้วยตนเองยังไงเพราะฉะนั้นก็ได้เรียนรู้เด็กได้เรียนรู้ชาวบ้านได้เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็ได้แลกเปลี่ยนตรงนี้เป็นเรื่องดีมากๆนะครับ
อืม ค่ะนะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีด้วยระหว่างคนในชุมชนแล้วก็ระหว่างเพื่อนเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งก็จะให้บริการตั้งแต่ในช่วงของ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก่อนที่จะสิ้นปีนะคะตั้งแต่วันที่ 30แล้วก็ยาวไปจนถึงต้นปีหน้าในช่วงต้นปีนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ จนถึงวันกลับวันสุดท้าย
วันกลับเลยนะคะทีนี้ค่ะอยากจะให้ท่านเลขาได้ฝากให้กำลังใจถึงน้องๆค่ะเกือบ
นะครับ
30,000 คนทั่วประเทศเลยที่เขาจะต้องลงไป
อืม
ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปดูแลนะคะ
ครับ
เครื่องยนต์ซึ่งมันมีความสำคัญมากต่อการเดินทางเพราะว่ามันหมายถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
อืม อืม เออที่จริงผมคิดว่าทุกคนให้กำลังใจน้องๆ
ค่ะ
นะครับและที่จริงแล้วทางพ่อแม่ผู้ปกครอง คือน้องๆเขาก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครองเขาจะภูมิใจมาก
ค่ะ
ที่ลูกหลานของเขาได้ออกมาใช้ความรู้ได้ช่วยชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วเด็กๆไม่ได้รู้สึกลำบากเลยนะครับที่ไปตั้งเต็นท์นอนอยู่ข้างถนน7 วัน
เขากลับรู้สึกสนุกรู้สึกชอบ
สนุกภูมิใจมากๆก็ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นความภูมิใจของเด็กอาชีวะ
ค่ะ อืม
ที่ได้เรียนรู้ในพื้นที่จริงแล้วก็ได้ทำงานจริง
ค่ะ
แล้วทำและเป็นประโยชน์กับชาวบ้าน
ค่ะ
พวกเราคิดว่าคงต้องช่วยกันเชียร์ช่วยกันส่งเสริมเด็กนะครับ
นะคะทั้งหมดกว่า 250 จุดทั่วประเทศเลยนะคะทีนี้ฝากให้ท่านเลขา
ครับ
ถึงพี่น้องประชาชนค่ะความปลอดภัยในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ
เรื่องความพร้อมสำคัญที่สุด
ค่ะ
ในการเดินทางเนี่ยถ้าหากว่าเราเตรียมตัวเองให้มีความพร้อม
ค่ะ
ให้มีความพร้อมสองส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกคือพาหนะในการเดินทางต้องพร้อม
ค่ะ
พร้อมหมายถึงว่าถ้าเราได้ตรวจระบบน้ำระบบไฟเครื่องยนต์ก่อนเดินทางดีที่สุด
ค่ะค่ะ
ตรวจเองได้ตรวจถ้าตรวจไม่ได้ผ่านจุดไหนของอาชีวะให้เขาตรวจให้เลยให้รถยนต์พร้อมมอเตอร์ไซค์พร้อมที่จะเดินทาง
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือความพร้อมในตัวเราเอง
ค่ะ
ก่อนเดินทางเราต้องพร้อมพักผ่อนให้พอไม่ดื่มของมึนเมา แล้วก็ศึกษาเส้นทางให้เรียบร้อย วางแผนการเดินทางให้เรียบร้อยมันถ้ารถพร้อมคนพร้อม รับรองว่าเดินทางสะดวกปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ
ค่ะนะคะทีนี้ทิ้งท้ายสั้นๆนิดนึงค่ะ ปีหน้าอาชีวะมีอะไรใหม่ๆ ให้พวกเราได้สัมผัสกันคะท่าน ตอนนี้
เยอะมาก
<laughs> เยอะมากๆเลย
<laughs> อะไรที่เป็นดีๆของเด็กอาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เด็กอาชีวะจะได้แสดงฝีมือแสดงความสามารถกับพี่น้องประชาชน จะออกสู่สาธารณะตลอดนะครับ
ค่ะ
อย่างง่ายๆในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ในการเดินทาง นอกจากปีใหม่แล้วสงกรานต์จัดอีก
นี่รออยู่เราก็มีเหมือนกันนะคะค่ะ
นะครับ จัดเต็มมากกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงเวลาจะยาวมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเรามีกิจกรรมที่พ่อแม่ทุกคนรู้จักดีเขาเรียกว่า Fix It Center
ค่ะ
เด็กจะได้ไปบริการในแทบจะทุกชุมชน
อืม
ทั่วประเทศตรงนี้ก็เด็กก็ได้ไปดูเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือทำการเกษตรไปบริการถึงบ้าน
โอ้โฮ
นะครับ ก็ทุกอย่างเด็กอาชีวะ อยากจะทำงาน อยากจะไปเจอของจริง
ค่ะ
แล้วช่วยชาวบ้านแล้วเรียนรู้ในพื้นที่จริง
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยให้กำลังใจเด็กอาชีวะนะครับ
ค่ะ
และเด็กอาชีวะก็จะเป็นขวัญใจของประชาชน
นี
นะค่รับ
นะคะ ก็ต้องบอกว่าอาชีวะยุคใหม่เนี่ยใส่ใจชุมชนสังคมและประเทศชาตินะคะ
เราเรียกว่าอาชีวะสร้างชาติตอนนี้
อาชีวะสร้างชาตินะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญน้องๆเองก็จะได้มีส่วนร่วมในการมอบความสุขหรือว่าคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ใช่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับน้องๆอาชีวะด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าในปีหน้านี้เราเองก็คงจะได้มีโอกาสสัมผัสกับศักยภาพของน้องๆอาชีวะมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราได้มีโอกาสนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆ ลงสู่สังคมมากขึ้นมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ ท่านดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านเลขาและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการถอดสลักข่าวคืนวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
ครับ